ากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา
คอนเสิร์ตรวมพลังใจศิลปินไทยสู้โควิด-19 แบบ Social Distancing มีศิลปินเข้าร่วมหลายคนนะคะ ทั้งไอซ์ธมนวานไม้หมอน The Voice วง Red Spin โอแว่นใหญ่และมนโมนิปูแบล็คเฮดวงซีล ไลฟ์กันผ่าน WAM พร้อมเปิดประมูลเสื้อ พร้อมลายเซ็นของศิลปินชื่อดัง เช่น SB5 โป่งปฐมพงษ์เต้าสมชาย พีทพีระ และเจี๊ยบพิสุทธิ์ค่ะ รายได้เนี่ยทั้งหมดเลยบริจาคให้กับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ เพื่อช่วยเหลือนักดนตรีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ค่ะ คอนเสิร์ตระดมทุนครั้งนี้เป็นรอบ encore ค่ะคุณผู้ชมเป็นการจัดแสดงครั้งที่ 2 แล้ว โดยครั้งแรกจัดขึ้นเมื่อกลางเดือน เสนอไอเดียโดยพี่โป่งปฐมพงษ์หรือว่าโป่งหินเหล็กไฟ ขณะที่แพลตฟอร์ม WAM ที่เป็นพันธมิตรก็เปิดมาปีกว่าๆมีแฟนคลับติดตามกิจกรรมต่างๆ มากนะคะทำให้คอนเสิร์ตระดมทุนรอบแรกได้รับการตอบรับอย่างดี มีศิลปินเข้าร่วมกว่า 40 คน ทั้งพีทพีระ วงนูโว เดอะรูฟนะคะ แล้วก็วงแฮมเมอร์ รังร็อกเคสตาสงกรานต์เดอะวอยซ์ สแตมอภิวัตหนึ่งอภิวัตเนยซินยอริตาค่ะ